สวัสดีครับเพื่อนๆก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ขอเป็นกล่องสุดท้ายของ คืนนี้แล้วกันเนาะอันนี้ เป็น ผมไม่รู้มันเรียกชื่ออะไรนะเพื่อนๆ <laughs> เห็นนะ มันเป็น กล่อง Doraemon เป็น ไม่จริงเนี่ยผมถือวิชาแกะหนังสือออกมาให้เพื่อนๆดูนิดนึง คือมันเป็น box set Doraemon บิ๊กบุ๊กที่เลือกตอนพิเศษ จากภาคเต็ม ไอ้45เล่มจบบ้างอะไรบ้างอะนะเพื่อนๆนะมันเป็นโดรากล่อง Doraemon เป็นบิ๊กบุ๊กหน้าตาอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้มีพิมพ์ใหม่ออกมาแล้วนะเพื่อนๆซึ่งเพื่อนๆฮะ มีช่วงหนึ่งหาซื้อได้ตอนนี้ไม่รู้ยังหาซื้อได้เปล่าที่มัน ออกมาคือในตัวกล่องตัวนี้เองเนี่ยออกมาตอนที่มันมี16เล่มจบนะครับซึ่งพิมพ์ใหม่เนี่ยออกมาเพิ่มแล้วตัว Big Book เนี่ยซึ่งมันเนี่ย ก็เป็นตอนจะตอน list เนี่ยจะอยู่ข้างหลังว่ามีตอนอะไรบ้างรักเอ่ย0คะแนนหนีออกจากบ้านโอ้โหสุดจะซึ้งว้าฮ่าฮ่าคือแต่ละเล่มเนี่ยจะ พูดง่ายๆเขาจะเลือกธีมมา เลือกตอนเลือกชื่อตอนมาสมมติชื่อตอนรักเอ่ยเนี่ยนะตอนที่หนึ่งรักเอ่ยก็จะเลือกตอนที่ว่า เนื้อหาเกี่ยวกับชื่อตอนรักเอ่ยจากภาคหลัก45เล่มจบอะไรนั้นนะครับเลือกมาแล้วก็มาใส่ในตัวรูปเล่ม Big Book นะครับ ก็ทำมากล่องชุดเนี้ยก็จะใส่กับ ชุด40ไอตัวนี้แหละทั้งหมดมัน10ทำออกมาช่วงนั้นอ่ะ16เล่มนะครับ16เล่มจบก็จะเป็นชุดนี้ซึ่งหนังสือชุดนี้ของผมไม่ค่อยสวยมากนะแต่ก็ ช่วงนั้นหมดไฟไปแล้ว <laughs> ก็ไม่ได้ตามอะไรเพิ่มพิเศษนะครับ ก็โชคดีอาศัยว่าผมเริ่มเก็บมานานแล้วผมก็เลย ยังซื้อ ทันนะเพื่อนๆนะครับกล่องตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเล็กเนี่ยคืบกว่าเองนะครับ ซึ่งพอเนชั่นออกอันเนี้ยนี่ผมบอกมันมีแค่16เล่มใช่ไหมเพื่อนๆเนชั่นออกมา ตอนนี้เพิ่มเข้ามาอีกประมาณสัก เป็น18 19ป่ะผมไม่แน่ใจจะเป็นเล่มหนากว่านี้ด้วยซ้ำไปซึ่งก็นั่นแหละ ก็ ใช้กล่องตัวนี้ไม่ได้อยู่แล้วก็กล่องตัวนี้มาก็จะเป็น complete set ที่มี16เล่มเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยผมว่าเขาทำมาสวยนะเป็นรูปหน้า Doraemon มีมงมีมือแล้วก็มีชื่อตอนต่างๆนานาหมุนติ้ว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 เนี่ยมีทั้งหมด16เล่มตอนจบเนี่ยมิสเตอร์โนบิตะแมน ซึ่งอย่างที่บอกเขา ก็ไปเลือกตอนจากตอนภาคหลักมาแล้วก็เอามาใส่เล่มนี้เนาะ นะครับก็ไม่มีอะไรมากเป็น คลิปสั้นๆแล้วกันว่าไหนคือมันวางติดกับ กล่องพวกเล่มอื่นๆต้นๆที่ผมทำไปอ่ะ <laughs> ก็ โอกาสที่จะรื้อตู้นี้ก็ค่อนข้างจะยากแล้วแหละก็ จริงๆ Doraemon เนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งกล่องนะครับซึ่งเป็นกล่องที่ใหญ่กว่านี้แล้วก็ เอาจริงเป็นกล่องผมมันกล่องนิดนึงคือผมไม่มีใครรู้ว่ากล่องนั้นเนี่ยเขาทำมาเพื่อกับ ใส่ภาคอะไรตอนอะไรเพราะมันไม่มีอะไรใส่ให้เขาพอดีเลยอ่ะเพื่อนๆไอ้กล่องนั้นอ่ะ เดี๋ยวมีโอกาสถ้าผมหาเจอเดี๋ยวผมเอามา ทำเป็นลงคลิปให้เป็นความรู้ให้เพื่อนๆแล้วกันว่ามันมีกล่องนี้อยู่นะอีกกล่องหนึ่งกล่องจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะใหญ่กว่าสูงกว่าหน่อยนึง แต่ไม่มีหนังสือเซตที่สำหรับใส่อ่ะ ผมไม่รู้ใครถ้าใครรู้เอามาลงเป็นความรู้ให้เพื่อนๆดูก็ดีนะครับเพราะผมก็ยังไม่รู้ผมถาม ใครไปก็ไม่รู้ก็มันใส่อะไรไม่พอดีเลยอ่ะเพื่อนๆมันใส่อะไรไม่พอดีเลย <laughs> ใส่นู่นใส่นี่ใส่มั่วไม่รู้ทำมาใส่อะไร นะแต่ก็ เฉพาะกล่องนี้ก็ทำเอามาใส่ตัว16เล่มจบเป็น16ตอนเป็นบิ๊กบุ๊ก16เล่มจบตอนพิเศษ นะครับ มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วแหละท่านมากเลยกล่องนี้ข้อมูลทำไมผมน้อยจัง งั้นเราเพิ่มดีกว่าแม้ตอนอะไรบ้างมีตอน รักเอ่ย2 0คะแนนหนีออกจากบ้าน3โอ้โหสะดุดซึ้งว่า5ตอนนี้เล่มที่5อู้น่ากลัวจังเลย เล่มที่6ใจแอนและใจแอด เล่มที่7สาวน้อยชิซุกะเล่มที่8จ๊ะเอ๋ซึเนโอะ9ใจหนอใจฝันแฟนตาซี11โดเรมีมีกุ๊กกิ๊ก12อะกุยไดโนเสาร์ ก็คงจะเอาทุกอย่างที่เกี่ยวกับไดโนเสาร์มาใส่เนาะ13ยังไงยังไงก็ลืมไม่ลง14อนาคตใสๆหัวใจดุกดิกนี่น่ารัก15หุ่นยนต์นะครับเล่มสุดท้ายมิสเตอร์โนบิตะแมนเนาะก็มี16เล่มโดยหัวข้อตามที่ผมอ่านมาเมื่อกี้แหละก็ตอนที่ผมบอกเขาก็ไปเลือกตอนที่มันเนื้อหาเกี่ยวข้องนะเพื่อนๆแล้วก็เอามาใส่เป็นรวมเป็นเล่มเป็น big book นะครับซึ่งพิมพ์ใหม่อ่ะสวยงามเลยเพื่อนๆช่วงงานหนังสือผมจำได้เอามาขายอยู่แบบไม่กี่สิบบาทเองอ่ะก็โดนกวาดไปหมดแล้วแหละเล่มใหม่ big book สวยเลยทำสวยเลยเอามาโละขายถูกๆด้วยตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆยังหาได้ครบอยู่ไหมนะซึ่งผมก็ไม่ได้เก็บด้วยชุดนั้นเพราะ ผมเก็บแต่กล่องไงเราเน้นเก็บแต่กล่องเพราะอันนั้นมันไม่มีกล่อง ก็เลยไม่ได้ซื้อ เนาะก็เอาเป็นเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเป็นผมเรียกมันว่าเป็น Doraemon ชุด Big Book 16 เล่มจบแล้วกันเนาะได้ จำง่ายๆโอเคขอบคุณครับ